Lost on the freeway. Oh, this must be LA. Tired and lonely, with no real place to stay.
สวัสดีครับ คลิปนี้ทางร้านสาธิตเราก็จะมีสินค้าใหม่มาแนะนำนะครับ จากค่าย TOA ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่สินค้านี้ Made in ไต้หวันนะครับ เป็นลักษณะเครื่องคล้ายๆอินเตอร์คอมนะครับ ก็เป็นเครื่องแบบประเภทระบบช่วยเหลือการสนทนานะครับ รุ่น TOA NF-2 นะครับ NF-2 NF ก็ Near Field ครับความรู้สึกเหมือนใกล้กันนะครับ เนี่ยครับอันนี้ตัวรับตัวแม่นะครับ นี่รับตัวแม่ก็มีปุ่ม volume อยู่ 2 ตัวนะครับ ใช้ไมค์2ตัวนะครับ ปุ่ม power นะครับ ด้านหลังเครื่องก็จะสามารถ เนี่ยครับมีปุ่ม power นะครับ มีปุ่มออกไมค์1ไมค์2 AB นะครับ แล้วก็มีปุ่ม record ให้ด้วยนะครับ record นี้ก็สามารถต่อเป็น power หรือว่าแอมออกนอกลำโพงชุดนอกได้นะครับ จากค่าย TOA นะครับ เดี๋ยวเราทดลองให้ดูนะครับนี่ครับ นี่คือตัวลูกนะครับตัวรับ ก็จะมี 2 ตัวนะครับ คุณลักษณะพิเศษก็คือมันเป็นแม่เหล็ก
ยังไงแจ้งข่าวด้วยนะถ้าไม่ออกเนี่ยก็แจ้งชื่อนะ
ไปติดกับส่วนที่เป็นแม่เหล็กได้หรือซื้อ option เสริมได้นะครับ ในสังคมที่ต้องไร้การสัมผัส สินค้านี้ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียว พวกตามร้านขายยาคลินิกคุณหมอ ธนาคารแบงค์ที่มีฉากกั้นอะคริลิกหรือกระจกอะไรเงี้ยครับ เวลาคุยกันอาจจะลำบากนิดนึงนะครับก็ต้องตะโกนเสียงดัง ไม่ต้องใส่แมสใส่อะไร แต่ถ้าจะมีตรงนี้ติดอยู่ระหว่าง ผู้คุยกับผู้ฟังนะครับ ก็จะสนทนากันได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องสัมผัสอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวลองเสียงดูนะครับ คุณเอ็มพีเอ็มลองดูครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ พูดมาเลยครับ
โหลทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ทดสอบ
ใช่ครับ
ทดสอบ
ก็ดังดี เดี๋ยวผมพูดดูครับ ฮัลโหลครับ test test 1 2 3 4 ไม่ต้องใกล้ก็ได้นะครับ ก็ได้ยินนะครับ อยู่ที่ volume ที่เราตั้งนะครับ
ทดสอบ
โดยไม่ต้องสัมผัสอะไรเลยนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ทดสอบ ทดสอบ
ใช่ครับ ก็เปิดทิ้งไว้ได้เลย สามารถพูดคุยกันได้ เหมือนลักษณะคล้ายอินเตอร์คอมนะครับ แต่ว่าคุณภาพเสียงไอ้ตัวนี้ก็จะมีเขาเรียกระบบ DSP นะครับ ตัวปรับสัญญาณเสียง ถ้าคนพูดเสียงทุ้มมากไปมันก็จะปรับเสียงให้พอดีอะไรอย่างเงี้ยครับ พูดคุยกันได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่เป็นสินค้าอีกตัวที่น่าสนใจในยุคสมัยโควิดเลยนะครับ เพราะว่ามันก็สามารถพูดคุยกันได้ง่ายขึ้นนะครับ คลินิกคุณหมอ แบงก์ธนาคาร ร้านสะดวกซื้อ หรืออะไรที่ต้องการความปลอดภัย ไม่ต้องใกล้กัน ไม่ต้องสัมผัส สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ TOA NF-2 นะครับ นี่นะครับดูอีกที นี่ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ สามารถแปะติดกับโลหะได้นะครับ แล้วก็ไปหา option มาเสริมได้ นะครับ ใช้งานได้ง่ายนะครับ สินค้ามีนะครับที่ร้านสาธิตวิทยุเรานะครับเอาเข้ามาแล้ววันนี้นะครับ เรามีของใหม่ๆมาให้ดูกันแทบทุกวัน สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ